เมาฉ่ำยำบันเทิง
อยู่ดีๆก็มีดราม่าถล่มยับกามินติ๊กต็อกเกอร์สาวชาวเกาหลีใต้ชื่อดังจนได้ค่ะ พร้อมกับโดนจวกยับแบบแรงเวอร์ว่าไม่เกรงใจบ้างหรอทำเอา ‘แน็ก ชาลีที่อยู่ในเหตุการณ์ไม่ขอทนออกมาชี้แจงว่าความจริงมันเป็นยังไงกันแน่ โดยเรื่องราวดราม่านี้เกิดขึ้นเมื่อ ‘แน็ก ชาลีและกามินได้ควงคู่ไปออกรายการแฉพร้อมกับเปิดใจถึงเรื่องราวติ๊กต็อกสื่อรักจากมิตรภาพสู่ปรากฏการณ์ลุ้นรักข้ามประเทศแต่กลับกลายเป็นตอนจบของรายการแฉด้านโลกโซเชียลกลับปรากฏคลิปของกามินที่กำลังเลือกหยิบกระเป๋าสายมูของแบรนด์ดังที่ได้ไปออกรายการแฉในวันเดียวกันหยิบไปถึง15ใบเดี๋ยวเราไปดูคลิปเหตุการณ์กันเลยค่ะ หลังจากที่คลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปกลับมีดราม่าถล่มยับกามินจนได้เมื่อชาวเน็ตส่วนหนึ่งไม่เห็นด้วยกับการที่กามินหยิบกระเป๋าสายมูไปถึง15ใบแล้วก็จวกยับว่าบางทีก็ควรจะเกรงใจบ้างซึ่งการที่กามินหยิบกระเป๋าไปถึง15ใบคือมันเยอะมากพร้อมกับแซะแรงถึงกามินอีกว่าไม่ชอบได้ไงเอาไปตั้ง15ใบและการที่กามินเอาไปตั้งเยอะขนาดนี้ก็ต้องจ่ายตังค์หรือเปล่าทำเอาแฟนคลับจำนวนมากรู้เรื่องที่กามินถูกดราม่าก็ไม่ขออยู่เฉยเข้ามาปกป้องกามินทันทีว่าถ้าดูจากคลิปเวลากามินมาออกงานน้องจะดูจิมตัวกิริยาน่ารักมากแล้วก็เกรงใจมากถ้าคิดแบบธุรกิจยิ่งกามินเอากระเป๋าไปเยอะก็ยิ่งดีซึ่งกามินคือผู้หญิงที่ฉลาดแล้วการที่กามินหยิบกระเป๋าคงคำนวณดูแล้วว่าจะฝากใครบ้างแล้วเพื่อนกามินส่วนมากก็คือติ๊กต็อกระดับต้นๆถ้าเพื่อนได้รับก็ต้องรีวิวของฝากจากกามินที่มาออกรายการทีวีที่ไทยนี่คือการตอบแทนพร้อมกับซัดกลับคนที่ดราม่าแบบแรงเวอร์ไม่แพ้กันที่มาด่ากามินอีกว่าใครดราม่าก็เก็บสมองไว้ใช้เรื่องดีๆบ้างจนเรื่องราวดราม่านี้รู้ไปถึงหู ‘แน็ก ชาลีไม่ขอปล่อยให้กามินโดนด่าอยู่ฝ่ายเดียวอีกต่อไปแล้วออกมาคอมเมนต์ปกป้องกามินทันทีว่าผมเป็นคนบอกให้หยิบเองครับและพี่กิ่งเจ้าของแบรนด์กระเป๋าสายมูก็เป็นคนที่น่ารักมากๆเวลาเราเลิกรายการแล้วพี่กิ่งก็จะให้กระเป๋าผมไปฝากคุณแม่เพื่อนและพี่สาวตลอดครับซึ่งผมต้องการให้เขาได้ใช้จริงๆด้วยเหมือนตัวผมที่ได้ใช้จริงๆเพราะผมกับกามินยังต้องทำงานกับพี่กิ่งต่ออีกหลายงานพี่กิ่งน่ารักกามินน่ารักล่ามของผมน่ารักมากๆครับขอบคุณทุกคนนะครับรวมถึงคุณกิ่งซึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์กระเป๋าที่กามินหยิบไปแล้วเกิดดราม่าก็ได้ออกมาเคลียร์ชัดสยบดราม่าทันทีเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ
บอกว่าน่ามีอีกตัวหนึ่งนะเอามาให้น้องเลือกหน่อย น้องแน็กก็ยกมาให้กามินเลือกเขาก็หยิบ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 คือความเข้าใจกิ่งคิดว่า10ใบ แต่ว่าทีมงานบอกว่านับแล้วได้ทั้งหมด15ใบ <laughs> กิ่งดีใจนะเหมือนที่กิ่งบอกที่กิ่งพูดทุกคนอย่าดราม่ากิ่งดีใจที่น้องเอา เพราะว่ายิ่งถ้าน้องเอาไปให้คนเกาหลีเอาไปให้เพื่อนหรือฝากไปให้พ่อแม่พี่น้องอะไรของน้องก็แล้วแต่เฮ้ยมันยิ่งดีต่อตัวกิ่งนะกิ่งก็ยินดีมากให้เอาไปฝากเลยค่ะ
ขณะที่โลกโซเชียลมีการแชร์คลิปของกามิน ที่นำกระเป๋าสายมูแบรนด์ของคุณกิ่งที่ได้จากรายการแฉไปฝากเพื่อนๆชาวเกาหลี แถมกามินยังน่ารักแอบใส่เงินเป็นขวัญถุงลงในกระเป๋าสายมูให้เพื่อนอีกด้วยค่ะ เรียกว่าใครที่ดราม่าว่ากามินโลภหยิบกระเป๋าไปเยอะไม่เกรงใจกันบ้างหรอ จบเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าแน็กชาลีแล้วก็คุณกิ่งซึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์กระเป๋าก็ได้ออกมาเคลียร์ชัดแทนกามินเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ